สกัดทอง ตอนเผาทองฟอยด์ จนได้ทอง บริสุทธิ์ เผา ทองฟอยด์ จนได้ทอง บริสุทธิ์ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาดูกันว่า ทองฟอยด์ ทองคำเปลว พวกนี้นะคะ จะสามารถเผา เป็นทองบริสุทธิ์ได้หรือเปล่า ที่ตั้งคำถามกัน ไว้ในใจค่ะ <laughs> ทองฟอยล์ที่ใช้ ผสมอาหารใช้เครื่อง ทำแต่งหน้านะคะ ทองคำเปลวที่ ปิดทองหลังพระนั่นแหละค่ะ มี FC จากลาวนะคะ ได้ คำถามมาว่า เนี่ย ผม ได้เผาเกล็ดทอง ขนาด เยอะเลยประมาณกำมือเนี่ย แต่ทำไมเผาแล้ว ไม่เห็นอะไรเลยมันหายไปหมด ทำไมถึงมันหายไปหมด ก็ถามเขาว่าเขาไปได้ ทองฟอยล์ที่ไหน เขาบอกว่า เขาได้จากตรงถนนทางข้างบ้านเขา ที่เป็นถนนแดงแล้วแต่ว่า ทองฟอยล์นั้นติดอยู่กับหินควอตซ์ที่อยู่ตรงถนน แล้วเขาก็แกะเอา คัดเอาเคาะนะคะ ที่เป็น ทอง นี่นะคะ เก็บทองมา แล้วรวมได้กำมือเผาด้วยบอแหละ แล้วปรากฏว่ามันหายไปเลย แล้วทำไมทองฟอยล์เผาแล้วหายไปเลย แล้วเราก็เลยบอกว่า คุณเผาทองฟอยล์เนี่ย ถ้ามันเผา มันเบา มัน ไม่แน่น นะคะ มันในจำนวนไม่เยอะพอ มันก็จะไม่เห็น ทองนะคะ มันหายไปเลย นี่แหละค่ะ อันนี้คือที่มาของคลิปนี้จะดูกันว่า ทองฟอยล์ นะคะ เกล็ดเหลืองๆเนี่ยค่ะ ที่ พบจาก ธรรมชาติ แล้วก็ แร่ AU นี้เขา เหมือนกับว่ากระจาย เห็นไหมคะว่ามันกระจายแล้วก็ ตั้งอยู่บนหินควอตซ์นะคะ บางทีก็อยู่ ระหว่างควอตซ์นะคะ คือว่าเป็นการหลอม ได้ที่แล้วก็เสร็จแล้วตัวควอตซ์นี่มันจะเป็นพวกโลหะรวม ส่วน AU ทองคำนะคะ มันก็เป็น สีเหลืองๆ เห็นไหมคะ สีเหลืองๆ เวลาที่มีการ ไปเห็นเราก็รู้สึก ว่ามันเหลืองอร่าม นะคะ ถ้าเกิดว่ามันมีทองเยอะ เราก็ เล็กทุบแล้วก็แยกเอาที่เป็นทองนะคะ ถ้าได้แค่กำเดียวนี้เผาหายไปเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ารวบรวมเยอะมากๆ เดี๋ยวเรามาดูว่าที่เป็นทองฟอยล์เยอะมากๆนี้ นะคะ จะ ขนาดแค่ไหน มันถึงจะเห็นเป็นทองคำเป็นทองบริสุทธิ์จริงๆ ลองคิดกันดูค่ะ เห็นไหมคะว่า ธรรมชาติเวลาที่เผา ออกมาเย็น ตัวลงมา ถ้าเป็น ทองคำมันก็บางทีก็จะเป็นพวกทองฟอยล์ บางทีก็อาจจะมีลักษณะ เหมือนกับว่า กระจายเป็นทองฟอยล์แบบนี้ อันนี้เป็นทองธรรมชาตินะคะ อยู่บนควอตซ์ อันนี้เราอยู่เลยระหว่าง หินควอตซ์ ก็เขาขายว่าเหมือนพวก นักเก็ตเล็กๆเงี้ยค่ะ ข้างหน้านี้นะคะเป็น ทองฟอยล์นะคะ ที่อยู่บนผิวบังเอิญอยู่ในป่าลึก แล้วก็เขา มีพวก ทองคำแร่นะคะ ทองคำอยู่ แล้วก็มีควอตซ์ เสร็จแล้วก็มีสีฟ้าฟ้า สีฟ้าฟ้านั้นก็เป็นพวก ทองแดง นะคะ อันนี้จะเจอในอดีต เก่าหน่อยนะคะ เพราะว่า ถ้า มีการหลอมละลายของ หินพวกแมกมาและ นะคะ หินหนืดดันขึ้นมา แล้วเสร็จแล้วพอเย็นตัวลงเนี่ย ถ้าเจออย่างนี้นี่ เราก็จะรู้สึกทันทีเลยว่า เหลืองๆเนี่ย มัน แปลก อันนั้นได้ทองคำนะคะ ทองฟอยล์เนี่ยที่ เราจะเผากัน นะคะ ว่า ทำยังไงถึงจะเผาได้และได้ทอง นะคะ เห็นไหมคะว่า พวก ควอตซ์นะคะที่มีแร่ ทองคำ AU ไหล พาดนะคะรวมกระจุกรวมกันอยู่อย่างเงี้ย ค่ะ เราเอาแต่ตัวที่เป็นทองเนี่ย มาเผา นะคะ ส่วน ทองคำเปลว ที่เราใช้ปิดทองหลังพระ นะคะ ใช้แต่งหน้าขนมเช่น ไอศครีม แต่งหน้าเค้ก หรือเราใช้ หน้าทองนะคะ ทองคำเปลวนะคะ ก็ คือทอง ที่ได้ รับการ บีบอัดนะคะ ที่ได้รับการ บีบนะคะ ตีแผ่จนเป็น แผ่น ที่บางมาก ทองคำเปลว นี่มีสำหรับใช้ปิดทอง นะคะหรือปิดบนสิ่งสักการะบนหลังพระ นะคะตามความเชื่อ นะคะทองคำเปลวนะคะ ก็ แต่เดิมนี้เขาจะได้จากทองคำอยู่แล้วแต่เขาเอาทองคำที่เป็นแท่งแล้วเสร็จแล้วเขาก็มา รีด มารีดมารีดนะคะรีดแล้วก็นำมาตีแล้วก็แผ่จนบาง บางมากๆบางมากๆมันนะคะแล้วเสร็จแล้วก็ เอา ไม้ ใบไม้ไผ่นะคะ ตัด ให้มันได้เป็นกรอบแล้วก็วางบนกระดาษแล้วก็เอามาขายอันนี้แต่เดิมนี่เป็นความเชื่อว่าใช้ปิดทองหลังพระ นะคะถ้าเป็นทองคำเปลวตาช้างนี่อันนี้จะเป็นทองคำเปลว ทองคำนะคะแต่เดี๋ยวนี้นี่ การผลิตนี่เขาใช้ทองวิทยาศาสตร์อันนั้นไม่ใช่ทองนะคะเป็นสี นะคะเราต้องเลือกที่ว่าเป็น 24K นะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า ทองคำ เปลวทองฟอยล์จะเผา นะคะ จะเผาจนเป็นทองบริสุทธิ์ได้หรือเปล่า นะคะ โจทย์ก็มีอยู่ว่า เผาเกล็ดทองทองฟอยล์เท่าไหร่ให้เป็นทองบริสุทธิ์ นะคะ ก็คือว่าเราจะดูว่าเราจะเผาทองฟอยล์เท่าไหร่ แอดมินก็เลยไปหาซื้อจาก eBay มา อันนี้ได้ทองฟอยล์20 กรัมนะคะ ซื้อมาก็ร่วม เกือบจะ900 บาทนะคะ ดูซิว่าแล้วก็เอามาปั้นอัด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 กันนะคะ หมายถึงว่า เอามาเผากับบอแลกเลย นะคะ แล้วก็เผา ที่ 1,024 องศา อย่าลืมนะคะว่าเราจะต้องเผา ด้วยความร้อนสูง นะคะ ก็นำทองฟอยล์ นะคะมา บีบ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 เสร็จแล้วก็มาใส่ที่ เบ้า หลอมนะคะ เบ้าหลอม อัด ไปให้มากเลยนะคะ ตอนนี้ทำครั้งแรกนี่ เอาแค่10 กรัม เสร็จดูแล้วก็พยายาม เผา ใส่บอแลกแล้วก็เผา นะคะ ถึงตรงนี้นี่ อยากจะ ตั้งคำถามเพื่อนๆดูว่า ถ้าเผา เกล็ดทองหรือทองฟอยล์อันนี้เอาทองฟอยล์10 กรัมนะคะ เอามา ขยำแล้วก็อัดแน่นลงในเบ้า เผาพิสูจน์ดูว่าจะเผาเท่าไหร่ถึงจะได้ ทอง บริสุทธิ์ คำตอบก็มีว่า ข้อที่1เผา แล้วมองไม่เห็นเลย เหมือนกับ FC ลาวนะคะ เขาบอกว่า เอามาตั้งกำหนึ่ง ทองฟอยล์เอาที่เหลืองๆแล้ว มันผมก็เผาไม่ได้นั่นนะคะ มองไม่เห็นเลย ลองคิดดูค่ะ 2 เผา10 กรัมได้ทอง1 กรัม 3 เผา10 กรัมได้ทอง 0.2 กรัม ข้อที่4 เผา10 กรัมได้ทอง 0.025 กรัม ลองเดาคำตอบสิคะว่า จะได้ ข้อ ใด 1 เผาแล้วมองไม่เห็นเลย อันนี้จุดเราเอามา10 กรัมนะคะ มันจะหายไปเหมือนกับที่ FC ลาวเขาไปเจอทองฟอยล์แล้วก็เอามาเผานะคะ 2 เผาทอง 10 กรัม ได้ทอง 1 กรัม 3 เผา 10 กรัมได้ทอง 0.2 กรัม 4 เผา 10 กรัมได้ทอง 0.025 กรัม เผาด้วยบอแรกซ์นะคะ อันนี้เราก็เอามาเผา ด้วยบอแรกซ์นะคะ และใช้ความร้อนสูงที่ 1024 องศา หรือเผาจนเป็นลาวา ใช้เวลา 25-40 นาที นะคะ เผา เห็นไหมคะว่าเตาเผาที่ใช้นี้ มันจะมีด้านข้างเป็นรูอยู่ แล้วก็ใช้เตาแก๊ส เข้าตรงรูด้านข้างนะคะใช้เตาแก๊สที่มี หัวพ่นยาวๆสอดนะคะ แล้วก็ให้เผา ไป ใช้เวลาอยู่ประมาณ 25 นาทีถึง 40 นาทีนะคะ คือให้มันเป็นลาวา นะคะ แล้วก็เผา เลียไป นะคะ เผาไปใช้เวลาอยู่นาน พอเผาไปนะคะ พอเวลาผ่านไป ประมาณ 25 นาที มันรวม กันเป็น ลาวานะคะ ละลายรวมที่ในตัวเบ้าที่ว่าเอาทองฟอยล์ มาบีบอัดแล้วก็เผานี่ นะคะ พอเป็นลาวา ได้เวลา เกือบครึ่งชั่วโมงละ มันก็จะ เป็นลาวาละ นะคะ เสร็จแล้วเขาก็จะรวมตัว กัน และนี่ก็คือผลลัพธ์นะคะ เม็ดเล็กๆ ขยับนิดนึง มันก็จะกลิ้งกลมนะคะ รวมตัวกัน <laughs> มาถึงตรงนี้นี่ คือว่ามันจะต้องใช้ทองฟอยล์ เยอะอยู่ อันนี้เราใช้อยู่ 10 กรัม มันก็ได้เป็นเม็ดเล็กๆที่นะคะ ชั่งน้ำหนักดูแล้ว ติ๊กตัก ติ๊กตัก ได้คำตอบก็คือว่า ได้ที่ 0.025 คำตอบคือข้อที่ 4 มันการเผาทองฟอยล์นี้ ถ้าเผาน้อยๆ แน่นไม่พอ มันก็ ไม่เห็นหรือหายไปเลย แต่อันนี้เรามีความหนาแน่นอยู่ แต่มันก็ได้นิดเดียว นิดเดียวเลยค่ะ 0.025 025 กรัม นะคะเล็กๆนะคะแทบมองไม่เห็น ก็คำนวณ ราคาแล้วก็ ผลลัพธ์ที่ได้รู้สึกจะขาดทุนนะคะไม่คุ้ม ถ้าหากว่าเราเจอทางธรรมชาติเจอ ตามถนน เจอตามป่าเจอตามผิวเงี้ยแล้วเราก็เอามาเยอะๆมากๆหน่อยนะคะแล้วก็มาเผานี่ น้ำหนักนี่เราจะต้องให้มันหนาแน่นให้ได้มากมันก็ถึงจะได้นะคะแต่ไม่ถ้าเกิดว่ามันน้อย มันหายไปหมดเลยนะคะ ว่าไปแล้วไม่คุ้มได้นิดเดียวเอง ได้แค่ 0.025 กรัมข้อที่ 4 นะคะ คำตอบ <laughs> ดูแล้วก็คำซื้อมาตั้ง 900 บวกลบคูณหารแล้ว ขาดทุนเลยนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเราไปเจอตามธรรมชาติเจอตามน้ำตกเป็นทองฟอยล์แล้วเราเอามารวม กันแน่นๆเยอะๆมากๆมันถึง จะเผาด้วยบอแลกนี้ออกมาได้ นะคะ อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดชอบเพลงที่ร้องไว้เลยนะคะ คือทองฟอยล์นี่เราก็ใช้ปิดทองหลังพระ ทองคำเปลวนะคะแล้วก็ทำพวกหน้าทอง อะไรเนี่ยค่ะแล้วก็เครื่องสำอางนะคะก็ดูคุ้มแต่งขนมแต่งหน้าเค้กเนี่ยค่ะแต่ถ้าเกิดจะมาเผาให้เป็นทองบริสุทธิ์เนี่ยมันก็จะต้อง เยอะมากๆหน่อยน้อยๆนี่มองไม่เห็นนะคะข้างหน้านี้เป็นเครื่องสแกน ดูว่าเป็นสินแร่ อะไรนะคะ เนี่ย ใช้มือจับแล้วเสร็จแล้วติดไปที่ก้อนหินหรือแร่ที่เราอยากรู้เสร็จแล้วเขาก็จะมีบอกข้างหน้าว่าเป็น AU เป็น CU เป็น AG อะไรเท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะ นะคะนี่เป็นเครื่องสแกนหินนะคะราคาก็ขึ้นไปเลยค่ะ 15,000 จนแพงขึ้นไปเลยนะคะแล้วแต่ว่า จะชอบนะคะจะซื้อหามาเก็บไว้ นะคะหรืออยู่ในวงการที่ทำทอง นะคะอันนี้เป็นทองคำ ทองฟอยล์จาก Lazada แผ่นทองคำเปลวนี่เรามาใช้พวก เครื่อง ทำผสมกับ เครื่องสำอางนะคะหรือแต่งหน้าขนม นะคะ นี้ทองคำเปลว 24K ราคาก็ไม่แพงค่ะ ราคาก็ อยู่ที่หลักร้อยเองถูกๆนะคะเราก็ต้องดูที่เป็น 24K นะแต่ไม่ต้อง เอามาขยำขยำแล้วก็ลองเผาเดี๋ยวได้นิดนึงแล้วเผาบอแลก นะคะเผาด้วยบอแลกเดี๋ยวเผากันไม่เป็นหายไปหมดอีกอะค่ะอันนี้ มาคุยให้ฟัง เพราะว่าคำถามนี้ถามกันมานานแล้วว่า เอ๊ะ ผมลอกทองได้ทองคำเปลว ได้ทองแผ่น หมายถึงได้ทองฟอยล์ มันเป็นกำเลยนะ แล้วมันหายไปไหนหมดเวลาเผา แล้วบางคนก็ไปลนเอาทองคำเปลวอย่างเงี้ยค่ะ จาก พวกเครื่องสารจากสารจีนจากเหลาเอี้ยอะไรเนี่ยนะคะ มันก็กว่าจะได้ทองเนี่ยมันยากนะคะ เผามันต้องเยอะมากๆหน่อยนะคะ ก็ในคลิปนี้ก็เล่าถึงว่า ทอง ฟอยล์นะคะ รวมทั้งพวกทองคำเปลวอะไรพวกนี้นะ มันเผาจะได้ทอง จนได้เป็นทองบริสุทธิ์ได้หรือเปล่า ถ้ามันน้อยๆมันก็มองไม่เห็นนะคะ ค่ะ ถึงแค่ตรงนี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย